สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะพบกับเจ๊แดงมื้อนี้คลิปหวยหมอดูเลขเด็ด หมอดูเลขเด็ดงวดสี่หกเพิ่นโทรมาบอกเจ๊แดงเนาะไปก็สิได้ยินเนาะได้ยินชัดๆเลยสี่หกตัวเดียวเพิ่นว่าสี่หกตัวเดียวเพิ่นบอกเนาะมาหลักฐานมันอยู่ใส่เนาะเจ๊แดงก็มักทิ้งตัวละมักจะทิ้งแหละทิ้งแล้วบ่ค่อยจะเก็บเด็กเจ๊แดงก็ได้แต่ผู้ใดได้เบิ่งก็สิเห็นเนาะค่ะเนาะสี่หกตัวเดียวนะคะกี่ลงคลิปไปละเด้อค่ะคลิปคลิปเป็นเลขเชือกถูกมาสิบเอ็ดงวดละลงไปก่อนหน้านี้เมื่อเช้านี้แล้วเนาะเลขเชือกเพิ่นถูกมาสิบเอ็ดงวดงวดที่สิบสองบ่ถูกเพิ่นบอกสามเก้าศูนย์อืมเนาะบ่ถูกงวดนั้นบอกเจ็ดสามหนึ่งแหมลงไปละเด้อค่ะเด้อลงไปแล้วเพิ่นก็บอกตัวเดียวอีกคือเก่านั่นล่ะแล้วก็มาหมอดูเลขเด็ดก็โทรมามื้อนี้โทรมามื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นในหน้าจอมีเลยเด้อ เห็นว่าได้ยินบ่ได้ยินบ่เสียงเพิ่นเป็นจังไดพี่น้องทางใดน้ำท่วมบ่ไปทางใดก็น้ำท่วมให้หน้าเขาเจ้าตึกป่า <coughs> ยกสะดุ้งแต่ว่าบ่ได้ท่วมทางทางเข้าหมู่บ้านทางลาดยางก็บ่ท่วมทางบ้านเจ๊แดงบ่ท่วมไม่ท่วมเห็นข้าวเขียวงามข้าวก็ซื่นคนก็ซื่นค่ะคนลงทงลงท่าหาป่าเนาะค่ะต้นเขามันก็กระดิกกระดิกโดนลมโดนฝนป๊าดมันก็มันมีความสุขหลายต้นเขานั่นแหมคนก็พอมีความสุขเจ๊แดงว่าสิไปหาถ่ายคลิปให้เบิ่งก็บ่ได้ไปถ่ายถ้าผู้ใดอยู่ทางเฟซก็สิเห็นนะคะเดี๋ยวไปหาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งเนาะถ่ายโน่นถ่ายนี่ให้เพิ่นเบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งถ่ายปุ๊บลงปุ๊บลงปัจจุบันทันด่วนเลยบ่ต้องคืออันนี้อันนี้นะโอ้ช่วยสิมาถ่าตัดต่อเมื่อยล่ะเนาะต่อไปยันปลาช่อง YouTube เฮาไปอยู่ทางเฟซอยู่เออ <laughs> บ่ไปดอกยังคือฮอดทางเฟซคือเก่าไอ้ทาง YouTube คือเก่าคนบ้านนั่นเนาะคนบางคนเขาเจ้าก็เบิ่งแต่ YouTube นะเบิ่ง YouTube มันสะดวกสบายเฟซกว่าสิหากันเจอเลื่อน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 อยู่นั่นบ่ได้ใจเนาะเนาะถ้ากดติดตามเนี่ยก็สิเห็นเจ๊แดงเด้อค่ะฝากซื้อฝากซื้อยาบำรุงสายตาเด้อค่ะเด้อสี่ร้อยบาทสองกระปุกแปดร้อยหรือแอดมินขายเท่าใดมื้อนี้ถามแอดมินเบิ่งเนาะถามแอดมินดูสั่งซื้อกินสองเม็ดหลังอาหารสองเม็ดหลังอาหารนะคะสองเม็ดหลังอาหารบำรุงสายตาฝ้าฟางค่ะแล้วก็แคลเซียมแคแม็ก ได้แว่นใหม่บ่ ได้แว่นใหม่ราคาร้อยไปตัดอันละสี่พันอันละเก้าพันอันละเจ็ดพันกาบ่มุมเนาะค่ะเนาะไปตัดเลนส์สองชั้นนี่มันเจ็ดพันบาทเจ็ดพันกว่าบาท เนาะแต่ว่ามันกันแสง ยู วี ออกแดดน่ะ ออกแดด เวลาถ่ายไปนู่นไปนี่สบายเลยแต่ว่าเบิ่งหน้าจอนี่มันบ่ชัดมันมั่วเนาะ เอา แล้วก็ครีมนะคะนี่ครีมกลางคืน เจ๊แดงทาทุกคืนค่ะมาไว้ในห้องนอน บำรุงหน้าให้กระชับ ไม่ให้มีริ้วขุมขนค่ะท่านผู้ชมบ่ให้มีรูขุมขน ลึกนะตื้นอ่ะรูขุมขนตื้นแล้วก็ริ้วรอยมันตื้นขึ้นนะ ฟังเสียงอาจารย์นำกันค่ะ
สี่ศูนย์ตัวเดียว เมื่อกี้นั่งเช็คอยู่
หวยอะไรคะอาจารย์
หวยรัฐบาล
ตัวไหนนะ
ศูนย์ตัวเดียวศูนย์สามศูนย์สี่จะรวดจะฟักจะตักมนุษย์ต่างดาวมาตักก็ต้องมารอบสุดท้ายแล้วฝนจะสุดท้ายอัดเทปดีไหมนี่อัดเทปดีไหมล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวโทรเข้ามาเลย
เดี๋ยวโทรเข้ามาเลยสันเดเพิ่นโทรเข้ามาหาน้องคำแพง
สามศูนย์สี่ศูนย์ตัวเดียว
เจ๊แดงโทรว่า
เมื่อกี้นั่งเช็คอยู่
หวยอะไรคะอาจารย์
หวยรัฐบาล
ตัวไหนนะ
ศูนย์ตัวเดียวศูนย์สามศูนย์สี่จะรวดจะฟักจะตักมนุษย์ต่างดาวมาตักก็ต้องมารอบสุดท้ายแล้วฝนจะสุดท้ายอัดเทปดีไหมนี่อัดเทปดีไหมล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวโทรเข้ามาเลย
เพิ่นบ่ฮู้ว่าเจ๊แดงอัดเทปเนาะค่ะ สิลองโทรเข้าไปกันนะ มีตัวเบอร์โทรเพิ่นหมอดูเลขเด็ดนะคะ นี่ไง โทรฟังนำกันเพิ่นสิบอกจักโต
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์เจ๊แดงค่ะ
ว่าไงเจ๊แดง
ตัวหวยแหล่เมื่อกี้โทรไปเครื่องน้องกำแพงใช่ไหมเจ๊แดงรับสายนั่นน่ะ
ใช่ น้องกำแพงทำอะไรอยู่อ่ะ
แม่น้องกำแพงไปไม่ไม่อยู่ไปตลาด
อ๋อเอาแม่เจ๊แดงงวดนี้รวยข้างบนข้างล่างศูนย์ตัวเดียว
ค่ะ ล่างเหรอเมื่อกี้นี่ที่บอกมา
ศูนย์ศูนย์สามศูนย์สี่ให้สองชุดเองล่างอย่างเดียวนะลงช่องเจ๊แดงลงโทรศัพท์ไปด้วยนะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ตัวเดียวศูนย์สามศูนย์สี่
ค่ะบนละคะ
บนบนบนงวดนี้ดูช่องน้องกำแพงเลย
โอ้ยบอกเจ๊แดงเถอะในคลิปนี้อัดเทปแล้ว
อ๋อสี่สี่สี่ตัวเดียวให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
อ๋อ สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง
โอกาสเป็นสี่นี่เยอะแยะเลยเปอร์เซ็นต์ออกสี่สอง
ศูนย์ อ๋อที่คนรอกันงวดก่อนอ๋อค่ะให้ให้สี่ตัวเดียว
ได้มันเข้าสี่หกตามนั้นเลยเจ๊แดง
ค่ะ
ลงโทรศัพท์ไปด้วยนะเจ๊แดงนะ
ค่ะได้ได้ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ ไปไว้บ่สั่งเด้เพิ่นนะ เนาะ เฮ้ยจำได้บ่ค่ะจำได้บ่จำบ่ได้เจ๊แดงจะเขียนให้ เขียนนำกัน <laughs> ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย ไปไวมากไง เนาะ จำได้ไหม จำได้ก็ไม่ขึ้นใจให้เจ๊แดงเขียนให้ดีกว่านะคะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยค่ะเนาะ เขียนแป๊บหนึ่ง บนสี่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สี่สอง ล่าง ล่างค่ะ เอาคนละสีดีกว่า ล่างศูนย์ ศูนย์แล้วก็ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ มีแค่นี้ค่ะผู้ชม มีแค่นี้ มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้ละ เนาะ จำได้ขึ้นใจ ศูนย์สามศูนย์สี่ล่าง ข้างบน สี่เม็ดเดียว สี่เม็ดเดียวค่ะ อย่าลืมเด้อฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเจ๊แดงได้อันนี้มาใหม่ สีนี้มาใหม่ ท่านผู้ชมมักสีใด ชอบสีไหน ถ้าเล่นกับสีแดงต้องใส่สีนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าใส่กับสีแดงต้องใช้สีนี้เนาะ นี่นะ ถ้าเล่นกับสีเขียว ก็ต้องใช้สีนี้เนาะ เนี่ย ใช่ไหม ถ้านี้ไปใส่สีแดงมันก็ นะ กระชัดงามคือกันงามคนละแบบ ใส่ได้เบิด เนาะ เพราะเรามีอุปกรณ์ในการถ่ายทำ ในการทำมาหากิน นะคะ ลงทุน เวลาค่ะ หมอดูเลขเด็ดนะคะ ลำลำเลยด้วยถูกหวยไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ